วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มีสายบิณฑบาตด้วยกันสามสายนะครับ สายที่ไกลๆ นะครับ พระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ เดินไปบิณฑบาตโน้นนะครับ 3 กิโลนะครับ ไปถึงหน้าบ้านโยมแม่ของพระอาจารย์นะครับ แล้วก็รอญาติโยมชาวบ้านโพนแพงนะครับ ออกมาใส่บาตรนะครับ แล้วก็เดินกลับมานะครับ ทั้งไปทั้งกลับนี่ไป 3 กิโล กลับ 3 กิโล รวมเป็น 6 กิโลนะครับ แล้วก็มีสายหลักนะครับ สายบ้านแสนสุข เดินไป 2 กิโล เดินกลับมา 2 กิโล รวมเป็น 4 กิโลนะครับ แล้วก็มีสายผู้สูงวัยนะครับ บ้านบ่อชะเนงนะครับ คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อ ออกไปรับบิณฑบาตร่วมกับคณะสงฆ์วัดบ่อชะเนงนะครับ ทั้งไปทั้งกลับประมาณกิโลกว่าๆ นะครับ เด้อ นะครับ บ้านบ่อชะเนงเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของหลวงปู่ขาว อนาลโยนะครับ วัดถ้ำกองเพลนะครับ เป็นคนบ้านบ่อชะเนงนี้นะครับ สมัยก่อนไปค้าขายนะครับ เป็นนายฮ้อยนะครับ ไล่วัวไล่ควายไปขายทางภาคกลางนะครับ ก็เลยมีปัญหากับครอบครัวนะครับ ภรรยามีชู้นะครับ หลวงปู่ก็เลยไปปฏิบัติธรรมนะครับ ออกบวชนะครับ แต่ว่าก่อนจะออกบวชนะครับ จะไปปฏิบัติธรรม ญาติโยมทางบ่อชะเนงนี่นะครับ ก็เลยทัดทานไว้นะครับ ว่าอย่าไปเลยนะครับ เพราะว่าเห็นบางคนไปแล้วก็เป็นบ้าก็มีนะครับ จิตวิปลาสไปก็มีนะครับ ก็เลยเตือนหลวงปู่ต่างๆ นานานะครับ หลวงปู่ท่านก็เลยบอกว่า โอ้ย ถ้าเป็นบ้าหมดนะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คงจะไม่ได้สอนกรรมฐานไว้ให้คนเป็นบ้านะครับ หลวงปู่ท่านก็พูดอย่างนั้นนะครับ ชาวบ้านก็ยังทัดทานไว้นะครับ ไม่อยากให้ไปนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ หลวงปู่ท่านก็เลยบอกว่าถ้านะครับ ไปแล้วปฏิบัติธรรมแล้วผลมันยังไม่เกิดนะครับ มรรคผลพระนิพพานยังไม่เกิดก็จะไม่ย้อนกลับคืนมานะครับ ให้ชาวบ้านได้เห็นหน้าเห็นตานะครับ ไปปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่นนะครับ นานพอสมควรนะครับ ปฏิบัติธรรมจนได้ผลเต็มจิตเต็มใจแล้วก็ย้อนกลับคืนมานะครับ มาจำพรรษาอยู่ที่โบสถ์เก่านะครับ ของวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ ตรงโบสถ์ปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนเป็นฐานโบสถ์เก่านะครับ จำพรรษาอยู่ที่นั่น นะครับ ชาวบ้านมาสร้างกุฏิให้นะครับ ตรงฐานโบสถ์เก่านะครับ พ่อใหญ่ผู พ่อใหญ่ผุยนะครับ ยังเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนนะครับ เสากุฏินะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ ทุกวันนี้นำไปไว้ที่ใกล้ๆ กับสถานีวิทยุนะครับ เป็นไม้แก่นไม้นะครับ ปลวกไม่กินแล้วนะครับ มันไม้พันซาดนะครับ เด้อ จากนั้นก็กลับไปที่วัดถ้ำกลองเพลนะครับ นำพาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น หลวงปู่ฝั้น หลวงปู่เสาร์นะครับ มาเผยแผ่ธรรมะที่อำเภอหัวตะพานแห่งนี้นะครับ และก็มาพักปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ หลายต่อหลายที่ด้วยกันนะครับ บริษัทไทยเวฟนะครับ พอหลวงปู่มั่นนะครับ ได้รับการ โอ้ ขอโทษขออภัยนะครับ รายละเอียดไม่ชัดนะครับ เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะครับ ยูเนสโกนะครับ ก็เลยมาตามประวัติของหลวงปู่นะครับ เคยจำพรรษาอยู่ที่ไหนที่ไหนนะครับ ตามมาถึงบ้านหนองขอนนี่นะครับ พอมาถึงบ้านหนองขอนแล้วนะครับ ก็เลยได้ยินประวัติของหลวงปู่นะครับ ว่าเคยมาเผยแผ่อยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ โยมเขาก็เลยตามมานะครับ ตามมา มาถามว่าจริงหรือเปล่านะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เล่าให้ฟังนะครับ ว่าโยมคนเก่าคนแก่นะครับ บางคนก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนหลวงปู่มาพักเผยแผ่ธรรมะอยู่ที่นี่นะครับ เด้อ นี่นะครับ หัวหน้าสายนะครับ หัวหน้าสายนะครับ พระอาจารย์สมุทรไทย วิสารโทนะครับ อาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐานนะครับ บริษัทไทยเวฟนะครับ ตามรอยหลวงปู่มั่นนะครับ มาสองสามครั้งนะครับ มาที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยสร้างอนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตรงบริเวณทางเข้านะครับ บูชาคุณของหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวนะครับ และก็สร้างพญาคชสารช้างเผือกนะครับ เนื่องจากหลวงปู่ขาวนะครับ ไปในทิศทางที่ไหนก็จะนะครับ เกี่ยวกับช้างนะครับ ก็เลยสร้างพญาคชสารช้างเผือกไว้สองเชือกนะครับ เป็นตัวแทนว่าประวัติคุณพิเศษของหลวงปู่ขาวนะครับ เกี่ยวกับช้างนะครับ ก็เลยสร้างช้างไว้นะครับ เด้อ ผู้ใดใครก็ตามนะครับ ผ่านมาทางวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตรงบริเวณหน้าวัดจะเห็นอนุสรณ์สถานนะครับ มีรูปเหมือนของหลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาว หลวงปู่เสาร์นะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายวิปัสสนาธุระและคันธธุระนะครับ ตลอดถึงนะครับพญาคชสารช้างเผือกนะครับสองเชือกที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ